และแล้วก็มาถึงเชียงใหม่นะครับ เรากำลังขึ้นปายกับ 23,548 โค้งอ้วกแตกอ้วกแตนกว่าจะมาถึงปายเนี่ยลำบากลำบนสุดๆ
ทางนี้มันง่ายเกินไปที่เราจะขี่ว่ะเราปล่อยให้คนอื่นเกิดดีกว่า เรามาดูหน้าตัดพี่เปิ้ล
นี่คือหน้าตัดนะครับ เราไม่เคยเจอเท่ากับราวนมเลยนะครับ เป็นหน้าตัดจริงๆ ในมุมกล้องอาจจะไม่ตัดนะครับแต่ของจริงนี่ของแท้
ไม่ต้องบินนะ รถไม่พังหรอกช่างอยู่นี่ นูนมันเกินไป
คนมาให้กำลังใจบอกว่าช่างอยู่นี่รถไม่พังหรอก เอาให้ยับและนี่ครับ นี่เสียชาบอหวีทีมอีเชียตัน อันนี้แค่ prologue ภาพบรรยากาศ prologue ในวันเสาร์นะครับคำว่า Extreme กับ Hard Enduro เนี่ยต่างกันยังไง อันนี้ผมก็ขอเล่าในตามความเข้าใจของผมแล้วกันนะครับ Extreme เนี่ยคือลายที่หวาดเสียว สั้นๆไม่ไกลแต่หวาดเสียวท้าทายฝึก skill ฮะ งานนี้ใครนั่งขี่เนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยและลำบากโอ้โห ดูฮะแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดา skill หน้าตัดจะต้องอัดคันเร่งตัดคลัตช์โน้มหน้ายืนให้เป็น grip รถให้อยู่นี่โหแต่ละคน ส่วนผมนะไม่ต้องพูดถึง วันแรกก็แค่โยน วันที่สองก็แค่พี่ใหญ่โปคุมใหญ่โปคุมใหญ่โปคุม คลิปนี้จะได้อะไรจากสาระไหมเนี่ย นี่ฮะโอ้โหพี่นัทสตอมโอ้โห อย่างที่ผมว่านะครับ Extreme เนี่ยมันต่างจาก Hard Enduro ตรงที่ว่า Extreme เนี่ยสั้นแล้วก็กระชับวัดกันที่ความหวาดเสียว Extreme จะหวาดเสียวกว่า แล้วก็เส้นทางจะไม่ค่อยระยะยาวเท่ากับ Hard Enduro นี่คือนิยามของ Extreme ตามความเข้าใจของกระผม นี่ฮะอันเนลฝรั่งคนนี้ได้ที่หนึ่งของ prologue นะได้ที่หนึ่งของ prologue ส่วนงานแข่งจริงเนี่ย น่าจะจบอันดับที่3แล้วนี่ก็ผม ไม่มีอะไรมากก็แค่เหนื่อยและพักผ่อนตามอัธยาศัย ที่หนึ่งใช้เวลา prologue ไปอยู่ประมาณ4นาทีเห็นจะได้ส่วนตัวผมนั้น
แต่คุ้มแล้วนะ
1 ชั่วโมง11 นาที โคตรแม่งอยากชิบหายเสียวชิบหาย
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย ไม่มุงได้ไหมเนี่ยกลัว
Extreme ตามความเข้าใจของกระผมนะครับ Extreme เนี่ย เส้นทางจะค่อนข้างหวาดเสียวและท้าทาย มากกว่า ระยะทางค่อนข้างจะสั้นกว่า Hard Enduro เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเล่น Extreme ได้เนี่ย ทักษะคุณต้องพร้อม ทักษะคุณต้องแน่น จะมานั่งขี่อย่างเงี้ย ถามว่าได้ไหม บางจุดอาจจะได้ บางจุดอาจจะไม่ได้ และการนั่งขี่ในลายขี่ของ Extreme นั้นจะทำให้คุณเหนื่อยและอันตรายมากกว่าการยืนขี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับ Extreme เนี่ยคุณจะต้องมี skill พื้นฐานทั้งหมดทั้งมวลของการเล่น Hard Enduro เข้ามา บอกเลยว่างาน Pai x-treme V4 นั้นค่อนข้างที่ประทับใจและมีความสุขมากๆ <laughs> ถึงจะขี่ไม่จบแต่ก็น้อมรับครับผม